โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะแหมไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้หลายวิดีโอแล้วนะท่านผู้ชมครับโอเคครับผม นะก็เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาทำคลิปอ่าเอา เจ ซี บี นะมาคงมาเคลียร์ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับว่าได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเอาไปเคลียร์เลยไปไม่ต้องตักแล้วไม่ต้องตักแล้วน่าจะพอแล้วน่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าเราก็อยู่กับงานนี้คือ หลายวิดีโอแล้วนะครับ หลายคลิปมากครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยเดี๋ยวลุยกันเลย ไปลอยไปลอย โอเคครับนั่งเล่นอยากอยากนั่งเล่นเกมนี้แบบชิวๆอ่ะท่านผู้ชมมันพอนั่งเก้าอี้นี้ทีไรแม่งมันมันไม่ค่อยชิวอ่ะเนาะโอเคปะ เอาเอาดินไปด้วยเอาดินไปด้วยอ่ะขอจัดนั่งชิวๆแล้วกันนะผมไม่ได้นั่งชิวมาหลายวิดีโอแล้ว เอาดินมาด้วยเอาดินมาด้วยไหนๆก็ตักมาแล้ว ขออนุญาตนั่งชิวๆแล้วกันนะจะได้แบบขับแบบชิวๆ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน โอ้ เร็วไหมท่านผู้ชม เก้าสิบสอง อย่าให้มันออกนอกเส้นนะ อึ๊บไป เร็วป่ะ เร็วนะเร็วนะจะว่าไปเนี่ยเร็วนะ เร็วอยู่นะท่านผู้ชมว่าไหม ขออนุญาตขออนุญาตนั่งชิวๆนะท่านผู้ชมนะ มามาผมคิดว่า Construction เขาทำ ทำรถออกมาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทำเกมออกมาได้ดีมากด้วย เนี่ยเวลาเขี่ยดงเขี่ยดินอะไรเงี้ยมันสมจริงมากเลยอ่ะ เออแม่งทำดีเว้ย เวลาเขี่ยดินอะไรเงี้ย เออมันดีนะมันดีนะ เวลาเราเขี่ยดินอะไรแบบเนี้ย เก้าสิบแปดแล้วเว้ย ดีไม่ดีจบในวิดีโอนี้แหละงานเนี้ย โอ้จบแล้วเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ยังจะจบ ร้อยแล้วเนี่ย เอาแถมมาสักหน่อยเอาแถมมาสักหน่อย ปกติผมจะนั่งหลังตรงไงเวลาขับขับรถในเกมเนี้ยแต่วันนี้ขอ ขอ <laughs> ออนุญาตแบบนั่งแบบนี้แล้วกันแล้ว เออเวลาเดินเวลาอะไรก็ดีนะสมจริงดี ไปเดี๋ยวเราเดินออกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปลูกหญ้าเนาะ เดี๋ยวเราเดินออกจากบริเวณตรงนี้เลย เดี๋ยวจะปลูกหญ้าด้วยนะครับนี่ออกมาเลยออกมาเลย มาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับนี่แต่แทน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  อาจ๊ะอาจ๊ะยังไงต่อ เอาดินมาวางดูล่ะของเราอยู่นู่นอ่ะ ของมีตรงนี้อุ้ยอุ้ยทำไมทะลุวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกแล้วว่าขุดดินได้เนี่ย ไปเดินมาก่อน ตรงนี้ขุดได้ปะ ลองดูดิ โอ้ขุดไม่ได้เว้ยแต่ตรงนี้น่าจะขุดได้นะครับอ่าจริงๆด้วย เดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปนะครับ ทำงานชิวๆไว้ท่านผู้ชมขออนุญาตนั่งชิวๆแล้วกันเนาะ คือโคตรโคตรดีเลยท่านผู้ชมมันมันไม่ทะลุอ่ะ โคตรดีเลยนะครับเวลาไปยกหงยกหินอะไรเนี่ยเอาคันนี้ไปนี่โอ้โห ยกไม้นะครับโคตรดีเลย เนี่ยมันมันไม่มีการทะลุเลยอ่ะ อันนี้เป็นแผ่นหญ้านะหญ้าปลอมหญ้าที่เอ้ยหญ้าหญ้าจริงนี่แหละ โอ้ยอืดเหมือนกันนะเนี่ยสวิงเนี่ย เดี๋ยวพาเอา เจ ซี บี ไปลงสักสี่ห้าคันเนาะหาหาสักงานเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวเอา เจ ซี บี แบบ ลุมอะไรเงี้ยแล้วก็มีงานอันนี้เป็นดินน่าจะเป็นถุงดินนะ งานแบบงานใหญ่ๆขุดทรงขุดสระอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างงานเนี้ยถ้า เจ ซี บี มาทันอ่ะผมก็จะเอามาลงสักสี่ห้าคันเลยนะ โอ้อาร์มดึงช้าอยู่นะเนี่ย หรือว่าเขา drop วะผมรู้สึกว่าขับวันแรกทำไมมันเร็วจังวะ อือ ความแรงครับท่านผู้ชมต่างจากแคทมหาศาลเลยครับความแรงนะ แรงม้าเนาะ ก็ ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่นะครับว่า เอ่อสองร้อยนะครับ รถยี่สิบสองตันกับรถห้าสิบตันมันต่างกันอยู่แล้ว เสียงปั๊มนี่ก็ไพเราะซะเหลือเกิน โอเควันนี้น่าจะจบนะครับ เห็นไหมเราใช้ฟันจิกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม สังเกตฟันดีๆนะ แค่ฟันจิกแค่นี้มันพลิกพลิกขึ้นมาให้เราเลยอ่ะ มันไม่ทะลุอ่ะมันโคตรดีเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ผมเปิดขวดได้เลยนะ <laughs> อย่างถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน ของนะครับแล้วเอาเอานี้มาก็หมดแล้วก็เสร็จแล้ว ผมซื้อมาหมดแล้วของอะ แต่เสียงเดินไม่เหมือนกันว่ะ เฮ้ยของไม่พอเหรอของไม่ครบเหรอ อ้าวเฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย เอ้า ไม่พอได้ไงวะ เอ้าของของไม่พอได้ไงอ่ะ ขาดในถุงดินนะครับ ขาดถุงดินว่ะท่านผู้ชม ถุงดินไม่พอได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยววิดีโอนี้เอาให้เสร็จเลยนะครับ จะกี่นาทีก็ช่างมัน มีคนอยากดูคลิปยาวๆใช่เหรอมันดูเพลินเหรอท่านผู้ชม หรือว่ามันยังไงอ่ะ พอไม่มีไฟข้างล่างมันก็จะมืดๆหน่อยนะมันก็จะอาจจะดูภาพไม่สวยเนาะข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งไฟไปแล้วสั่งไฟไปแล้วรอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะให้สวยๆเลย อี ทำไมไม่พอวะ ขาดไปถุงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมซื้อมายัง ขาดไปถุงหนึ่งเดี๋ยวดูดิผมซื้อมายังวะ อืม อ้าวผมซื้อมาแล้วนี่หว่า แล้วมันขาดไปไหนอ่ะ เอ้า มึนอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย เออช่างมันเถอะมาซื้อมาเถอะมา ซื้อมาสักแล้วนะ มันไม่แพงสักเท่าไหร่หรอก ส่งหน้างานลูกพี่ จ็อบหนึ่งโอเคสองร้อยยี่สิบห้าบาท โอเคลุยกันต่อครับเอาให้เสร็จเลยวิดีโอนี้เอาให้เสร็จเลยเพราะว่าเป็นจ็อบสุดท้ายแล้วนะงานสุดท้ายแล้วนะครับ งานสุดท้ายแล้ว ชุบโอเค ว่าไป ดันครับทีนี้ อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส เตรียมดูได้เลยครับมันจะสวยงามสักแค่ไหน คุณผู้ชมดูภาพวันแรกกับภาพวันนี้ดีๆนะครับ อืดโอ้โห อืดโอ้โห อุ้มได้ปะคุณผู้ชมอยากดูการอุ้มไหม ลองอุ้มดูดิ โอ้โห อุ้มก็ได้เว้ย แต่อาจจะหนักๆหน่อย หนักมากเลยอ่ะ เอ้ยบักบัก โอ้โหแม่งโคตรดีอะเกมอะ อ่ะวางเข้าไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เป็นไงอุ้มลังไม้โชว์เลย เออ อุ้มลังไม้โชว์เลย <laughs> เสร็จแล้วท่านผู้ชมปับปับปับ เขาบอกให้เราเอารถออกนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าน่าจะไปงานหน้าต่อนะครับ อ่ะก็ งานเราเยอะจริงๆครับเราอยู่กับงานนี้เกือบเดือนเหมือนกันนะว่าไปเนี่ย ก็ประมาณสองอาทิตย์หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวไปดูย้อนดูคลิปได้นะ หลายหลายวันอยู่น่าจะหนึ่งอาทิตย์หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะ แต่อันนี้ผมตัดนะผมผมแบบผมไปทำนอกรอบเยอะ เสร็จแล้วโอ้โห โอ้ปลูกยางข้างบนเหรอ โอ้โหข้างบนเป็นคืออะไรวะข้างบน ข้างบนก็ข้างบนคืออะไรวะ อันนี้เป็นหญ้าหญ้าน่าจะหญ้าเทียมว่ะ อืม ข้างล่างนี่คืออะไรวะ เอาผมคิดว่าเป็นลานจอดรถไม่ใช่เหรอ <laughs> ใช่ดิมันต้องเป็นลานจอดรถดิเป็นห้างเหรอโอ้ดูข้างในยังยังมีคงมีของอะไรวางอยู่เลยเดี๋ยวมาส่งงานก่อนนะครับ นี่ไงเป็นที่จอดรถอ๋อข้างบนเป็นห้างข้างล่างข้างล่างเป็นที่จอดรถหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผม เขาน่าจะให้เราเข้าได้เนาะเอาว่าว่าไงเจ๊ เสร็จแล้
The mayor has been advocating for more green spaces.
ว โอ้โหสักทีเถอะโอ้โห อ๋อเป็นที่จอดรถ หรือว่าเป็นโชว์รูมขายรถวะ ฮะเป็นที่ขายรถเหรอ ที่ขายรถเหรอถามจริง โอ้ได้เป็นที่โชว์รูมขายรถอ๋อเป็นที่จอดรถนี่หว่า มีกระบงกระบะมีอะไรด้วยวะ เฮ้ยผมมองว่าเป็นโชว์รูมขายรถมากกว่านะเนี่ย แต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้านะท่านผู้ชม โอ้โหนี่รอยเรามาขุดตรงนี้เลย <laughs> เราขุดตรงนี้เลยท่านผู้ชม มีป้ายโฆษณาด้วย โอ้เขาล้อมรั้วตรงนี้นะตอนแรกเนาะ ตอนนี้เอารั้วออกแล้วโอเคโอ้โหปลูกต้นไม้อย่างสวยเลยว่ะ วิดีโอหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับเปิดได้รถวิ่งแล้ว นะครับผมวิดีโอหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ